บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ ระบบนิเวศเรื่อง ความสำคัญระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
เรื่องต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศได้ ในระบบนิเวศของเรานะคะนักเรียนกลุ่มสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเดียวกันจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันซึ่งเราสามารถจำแนกความสัมพันธ์ออกมาได้ทั้งหมด6ความสัมพันธ์ด้วยกันความสัมพันธ์แรกก็คือภาวะปรสิตความสัมพันธ์ที่2ภาวะล่าเหยื่อ ความสัมพันธ์ที่3คือภาวะอิงอาศัยความสัมพันธ์ที่4คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันความสัมพันธ์ที่5ภาวะพึ่งพากันและความสัมพันธ์ที่6คือภาวะแข่งขัน ทีนี้นักเรียนมาดู สัญลักษณ์ที่เราจะใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันนะคะสัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันก็คือบวกลบและ0บวกคือการได้ประโยชน์ลบคือการเสียประโยชน์ส่วน0คือการไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นั่นเองค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์แรกนะคะก็คือเป็นภาวะปรสิตภาวะปรสิตนี้จะใช้สัญลักษณ์ก็คือบวกและลบ จะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ก็คือ ผู้อาศัยส่วนฝ่ายที่ เสียประโยชน์ก็คือผู้ถูกอาศัยนั่นเองนักเรียนดูตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือเป็นกาฝากบนต้นมะม่วงตรงนี้นะคะ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ก็คือเป็นกาฝากส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์ก็คือต้นมะม่วง กาฝากจะดูดกินน้ำและอาหารบนต้นมะม่วง ทำให้ต้นมะม่วงเนี่ยอาจจะตายได้นั่นเอง ตัวอย่างต่อมาต้นฝอยทองกับต้นไม้ใหญ่ต้นฝอยทองกับต้นไม้ใหญ่ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นต้นฝอยทองส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ต้นฝอยทองจะดูดกินน้ำและอาหารบนต้นไม้ใหญ่ทำให้ต้นไม้ใหญ่อาจจะตายได้ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือเห็บกับสุนัข ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ก็คือเห็บดูดกินเลือดจากสุนัขส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์ก็คือสุนัขเสียเลือดนั่นเอง ภาวะที่2นะคะก็คือเป็นภาวะการล่าเหยื่อ ภาวะล่าเหยื่อเราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือบวกและลบ ซึ่งจะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ฝ่ายที่ได้รับประโยชน์จาก การเป็นผู้ล่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ถูกล่า ยกตัวอย่างเช่น เหยี่ยวจับหนู งูกินกบ สิงโตล่าม้าลาย วาฬล่าแมวน้ำ ภาวะต่อไปนะคะก็คือเป็นภาวะอิงอาศัย ภาวะอิงอาศัยนี้เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือบวกและศูนย์โดยที่เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ หากแยกกันอยู่ต่างฝ่ายก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกตินั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างแรกก็จะเป็นกล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่ ฝ่ายที่ได้รับประโยชน์ก็คือจะเป็นกล้วยไม้ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ จะได้รับความชื้น จากต้นไม้ใหญ่นั่นเอง ส่วน อีกฝ่ายหนึ่งที่ ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ก็คือต้นไม้ใหญ่นะคะ ตัวอย่างต่อมาก็จะเป็นปลาฉลามกับเหาฉลาม ฝ่ายที่ได้รับประโยชน์ก็จะเป็นเหาฉลามจะเกาะติดกับ ฉลามเพื่อไปกินเศษอาหารที่ฉลามกินเหลือนั่นเอง ส่วนฉลามก็ไม่ได้ไม่เสียนั่นเอง ต่อมาลูกกุ้งกับฟองน้ำ ลูกกุ้งกับฟองน้ำ ลูกกุ้งได้ที่อยู่อาศัยและที่หลบภัย ส่วน ฟองน้ำจะไม่ได้ไม่เสียนั่นเองค่ะ ภาวะต่อมาก็คือเป็นภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน จะใช้สัญลักษณ์ก็คือบวกด้วยกันทั้งคู่ เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตทั้งสองชีวิตที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่ว่าสามารถแยกออกจากกันและดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ะ ตัวอย่างแรกก็จะเป็นดอกไม้กับแมลง ดอกไม้ได้อะไร ดอกไม้จะได้แมลงช่วยในการผสมเกสร ส่วน อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ประโยชน์เช่นกันก็คือแมลง แมลงก็จะได้อาหารประเภทน้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมา นกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงกับควาย ฝ่าย หนึ่งที่ได้รับประโยชน์ก็คือนกเอี้ยง นกเอี้ยงจะได้กินแมลงต่างๆที่อยู่บนหลังควาย ส่วนควายจะได้ประโยชน์ก็คือว่าความสบายตัวไม่รำคาญ แมลงที่มาตอมแล้วก็ รู้ตัวก่อนที่ศัตรูจะเข้ามาใกล้ด้วย ตัวอย่างต่อมามดดำกับเพี้ย เพี้ยจะได้ ก็คือเพี้ยจะอาศัยมดดำพาไปวางไว้ตามต้นพืชเพื่อดูดน้ำเลี้ยงจากพืชเป็นอาหาร ส่วนมดดำได้อาหารจากเพี้ยด้วยการดูดน้ำเลี้ยงจากเพี้ยนั่นเอง ตัวอย่างตัวต่อมานะคะก็คือเป็นปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล ฝ่ายที่ได้รับประโยชน์ฝ่ายแรกนะคะ ปูเสฉวนจะอาศัยดอกไม้ทะเลช่วยพรางตัวให้ตัวเองปลอดภัยจากศัตรูนั่นเอง ส่วนดอกไม้ทะเลจะอาศัยปูเสฉวนช่วยพาเคลื่อนที่ไปหาอาหารตามที่ต่างๆ ตัวอย่างต่อมาปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเล ปลาการ์ตูนอาศัยหนวดของดอกไม้ทะเลเป็นที่หลบภัยจากผู้ล่า ส่วนดอกไม้ทะเล จะ ได้รับประโยชน์ก็คือปลาการ์ตูนจะคอยปกป้องดอกไม้ทะเลจากปลาบางชนิดที่กินดอกไม้ทะเลเป็นอาหาร ภาวะที่ 5 ก็คือภาวะพึ่งพากัน จะใช้สัญลักษณ์ก็คือบวกด้วยกันทั้งคู่นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต 2 ชนิด โดยที่ทั้ง2ชนิดนี้จะได้รับประโยชน์ทั้ง2ฝ่าย แต่สิ่งมีชีวิตทั้ง2ชนิดนี้ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ ถ้าเกิดว่าแยกออกจากกันแล้ว จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเอง ตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือเป็นไลเคนนะคะ ไลเคน จะเป็นการรวมกันของราและสาหร่าย ราได้อาหารจากสาหร่ายสีเขียว ซึ่ง ราไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ส่วนสาหร่ายสีเขียวได้รับความชื้นจากราเพื่อนำมาสร้างอาหารนั่นเองค่ะ ประโยชน์ตัวต่อมา ปวกกับโพรโทซัวในลำไส้ปวก โพรโทซัวได้ที่อยู่อาศัยและอาหารจากปวก ส่วนปวกอาศัยโพรโทซัวช่วยย่อยไม้ที่กินเข้าไปนั่นเอง ตัวต่อมานะคะก็คือแบคทีเรียไรโซเบียมกับพืชตระกูลถั่ว แบคทีเรียจะได้อาหารและที่อยู่อาศัย ส่วนพืชตระกูลถั่วได้รับอาหารจากการตรึงไนโตรเจนในอากาศจากแบคทีเรียนั่นเอง ภาวะสุดท้ายนะคะ จะเป็นภาวะแข่งขัน ภาวะแข่งขันเราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือลบด้วยกันทั้งคู่ จะเป็นภาวะที่สิ่งมีชีวิตมีการแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็น อาหารหรือว่าที่อยู่อาศัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สุนัขแย่งอาหารกัน ต้นไม้แย่งกันรับแสงเป็นต้นนั่นเอง จาก ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ครูให้นักเรียนดูมานะคะ นักเรียนจะสามารถพบได้ทั้งในระบบนิเวศ ตั้งแต่ระบบนิเวศขนาดเล็กไปจนถึงระบบนิเวศขนาดใหญ่ แล้วก็ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยยังมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของประชากรด้วยนะคะนักเรียน